รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนายสัญญาสนทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปอพาน โรงเรียนบ้านปอพาน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเก้า คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน การปฏิบัติหน้าที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนกลยุทธ์ โดยกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบายที่เป็นปัจจุบัน และสอดคล้องเหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงตามบริบทของโรงเรียน จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพภายใน และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีระบบและการดำเนินการตามระเบียบงบประมาณ การเงิน การคลัง ภาครัฐ ถูกต้องตามกฎหมาย มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้และเป็นปัจจุบัน มีการกำหนดมาตรฐาน ภาระงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีแผนสรรหา และพัฒนาความรู้ ทักษะ มีการบริหาร และพัฒนาทรัพยากรบุคคล โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม อาคารสถานที่ใช้ประโยชน์อย่างสูงสุด เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่เหมาะสม เสริมสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียน และบุคลากรอยู่อย่างมีความสุข และเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม พัฒนาหลักสูตร และประยุกต์ใช้หลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการและความจำเป็นของโรงเรียน ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน มีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม ตลอดจนจัดทำหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบการเรียนรู้ เน้นกิจกรรมการเรียนรู้ที่ปฏิบัติจริง มีสื่อนวัตกรรมที่เหมาะสมกับเนื้อหาสาระการเรียนรู้ โดยนำไปปฏิบัติสอนจริงในรูปแบบ Active Learning มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน และดำเนินการนิเทศอย่างต่อเนื่อง สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้องและเครือข่ายอื่นๆ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน โรงเรียนบ้านปอพาน ยังเป็นโรงเรียนเครือข่ายเด็กไทยฟันดี ได้รับการประเมินระดับประเทศ และได้รับโล่รางวัลระดับทอง ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีแผนพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะที่เหมาะสมกับตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษาที่ดี ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป มีแผนดำเนินการในการส่งเสริมพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง หก งานอื่นๆ ได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนสพฐ สิบ หัวข้อ และงานอื่นๆ ตามนโยบายของรัฐ และส่วนราชการในสังกัดที่เกี่ยวข้อง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนากลยุทธ์ในการบริหารจัดการการแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ของโรงเรียนบ้านปอพาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จากสถานการณ์การศึกษาของชาติ ที่ล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เผยผลสำรวจว่า เด็กไทยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ยังมีอยู่เป็นจำนวนมาก สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง วิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอก สนองนโยบายเร่งด่วนของสพฐ ข้อ แปด Learning Loss สอง โรงเรียนประกาศนโยบายให้เป็นปีปลอดนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แก่คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ปกครอง ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน สาม จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างผู้อำนวยการโรงเรียน กับครูประจำชั้นทุกคน เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง และอ่านรู้เรื่อง สื่อสารได้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ช่วงชั้น สี่ โรงเรียนพิจารณาจัดหาครูที่มีความรู้ ความสามารถ ใจดี รักเด็ก เสียสละ ขยัน ไม่ทิ้งห้องเรียน ให้สอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และจัดหาครูพิเศษ สอนกลุ่มนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ห้า โรงเรียนดำเนินการคัดกรองนักเรียน โดยใช้เครื่องมือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม เพื่อจัดกลุ่มนักเรียนที่อ่านไม่ออกและเขียนไม่ได้ อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง หก โรงเรียนวิเคราะห์หาสาเหตุและระดับของปัญหา พร้อมจัดกลุ่มนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ตามระดับของปัญหา เจ็ด โรงเรียนมอบหมายให้ครูผู้รับผิดชอบนักเรียนกลุ่มที่มีปัญหา ตามอาการหรือสาเหตุที่พบ เพื่อวางแผน กำหนดปฏิทิน กิจกรรม รวมทั้งจัดทำ จัดหาสื่อ นวัตกรรม และเทคนิควิธีการที่เหมาะสม แปด โรงเรียนจัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียน จัดแยกกลุ่มนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่านและการเขียน เก้า จัดครูเข้าสอนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น ห้องเรียนภาษาพาเพลิน การเรียนตามแนวทาง บี บี แอล เป็นต้น สิบ จัดหานวัตกรรม สื่อ และวิธีการสอน ช่วยเหลือครู เร่งแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ สิบเอ็ด นิเทศและติดตามผลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง พร้อมยกย่องชมเชย เสริมแรง ให้กำลังใจ เผยแพร่ผลงานและความดีของครูผู้สอน ที่สามารถแก้ไขปัญหาของนักเรียน จนเกิดคุณภาพเชิงประจักษ์ สิบสอง ประชุมรายงานความก้าวหน้าต่อคณะครู ผู้ปกครอง ทุกเดือน สิบสาม รายงานความก้าวหน้าต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุดรธานีเขต สาม ตามระยะเวลาที่กำหนด สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง หนึ่ง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม จำนวน สามสิบสาม คน ได้รับการแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของโรงเรียนบ้านปอพาน พัฒนาขึ้น สามารถแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ให้สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา สอง เชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนบ้านปอพาน สามารถอ่านออกเขียนได้ มีทักษะการอ่านการเขียนที่เหมาะสมกับช่วงวัย ตามมาตรฐานของหลักสูตร
รีอารี งอ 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 งอแอแง แง ขอ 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 อูดออูดู กระดาษ กระต่าย ฝึกอ่านออกเสียง กอขอ ไม่กระดิกหู กฎกติกา กฎหมาย กติกา กรรไกร
หัวใจ ความรักอยู่ไหนไม่เคยเห็น จนวันหนึ่งบังเอิญมาเจอได้พบเธอก็ใจชื้น เธอคือดาวประกายที่เจอในค่ำคืนที่เงียบเหงา เธอมีคำบางคำที่ทำให้ภาพเก่าที่คอยล้อนหัวใจ สลายหายไป เธอคือหัวใจ เธอคือ
คำที่มีก ข ค สะกดเป็นคำที่อยู่ในแม่กก กระติก ไม้โยก ตัวเลข เมฆ เชื้อโรค สามัคคี คำที่มี ป ป พ.